สวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับตายกันโจจ้ะ
หนูดีค่ะ
มึงมาจากไหนเนี่ยอ่ะอารมณ์ปั๊มผมอยู่แล้ว ใจเย็นเราอะรีบไปไหนล่ะวันนี้จะมาเออรีวิวของเล่นหนึ่งชิ้นนะฮะก็คือ ริวโซเชนเจอร์ของเรานี่เองนะฮะเป็นตัวอุปกรณ์แปลร่างของขบวนการไดโนเสาร์ริวโซเจอร์นะ มีแต่เออตัว ข้อมืออันนี้แล้วโซมันอยู่ไหนอ่ะอันเชิญโซอันเชิญโซโซมา อ่ะหน้าแหกหมดแล้วโซ อันนี้ซื้อมือสองมาแล้วก็จะมีโซแถมมาให้สองชิ้นแล้วก็ไปซื้อโซใหม่มาอีกอันหนึ่ง นี่ เป็นอันนี้เป็นโซอันนี้คือเรียกเขาเรียกว่าโซนะอ่ะ เอาอีแครอทกูไปไหนล่ะขึ้นมาแครอทเอออันนี้เป็นที่แปลของกระบวนการไดโนเสาร์ริวโซเจอร์นะนี่สภาพเป็นอย่างนี้ นี่ ได้ได้ประมาณ อีหนูดีก็สนุกกับขากูเหลือเกินนะฮะอยู่ข้างล่างก็มัดตาสั่งกูสนุกสนานเลย นะ นี่ สภาพก็จะเป็นเอ่อหัวไดโนเสาร์นะ ข้างหลัง มันเป็นข้อมืออ่ะมันก็จะมีตัวสายแถมมาให้ด้วย จริงๆเขาจะมีตัวล็อกด้วยนะอันนี้ซื้อมือสองมามันก็จะไม่มีตัวล็อกมาให้ตอนนี้เขาก็จะออกแบบเป็นหัวไดโนเสาร์แล้วก็ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของริวโซเจอร์นะเจียนี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเห็นแหละเออ อันนี้หมุนได้ นะฮะ นี่เป็นหน้ากากหมุนได้ ถ้าเกิดหมุนมากมันก็จะด่าแล้วว่าริวโซนะฮะกรุณาเอาริวโซใส่ไปที่ของเล่นด้วยไม่ใช่มันหมุนเล่นไม่อยู่นั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้นะคือเขาไม่มีอะไรมากเนี่ยก็เป็นหน้ากาก เขาจบการรีวิวของเพียงเท่านี้นะฮะไม่ใช่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นตัว สัญลักษณ์ริวโซเจอร์ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม เอาไว้เล่นเสียงเวลาที่เขาติดต่อสื่อสารเข้ามาคือหนังมันสามารถติดต่อสื่อสารได้ อ่ะจบแล้วนะฮะมามาแค่นี้ฮะหมดสุดท้ายแค่นี้นะฮะอ่า
จบจ้ะ
อ่า อันนี้ส่วนหน้ากากนี่คือเขาออกแบบเป็นเอ่อหน้ากาก เขาเรียกว่าคล้ายๆอัศวินยุโรปอะไรประมาณนั้นเลยเป็นธีม อัศวินไดโนเสาร์ซึ่งอัศวินกับไดโนเสาร์ก็ไม่น่าไม่น่าเอามารวมกันได้ก็เอามารวมกันได้ก็งงดีเหมือนกันเนาะเนาะเออก็ต่อไปมาดูที่กิมมิคของเขากันก็จะเรียกเขาเรียกว่าโซนะฮะอันนี้คือโซของตัวสีแดงคือถ้าเกิดซื้อมือหนึ่งเขาจะมีแค่อันนี้แถมมาให้สองอัน ก็จะมีข้อมือกับโซแถมมาให้นะ แต่ยังซื้อมือสองมา เขาแถมโซสองอันนี้มา ซึ่งเราอยากได้เป็นของสีแดงแล้วก็ไปซื้ออีโซอันนี้มาอีกอันนึงนี่ ไอโซสีแดงเนี่ยกับโซสีส้มอันเนี้ยคือมันเหมือนกันเลยนะคือมันเป็นตัวแคมเปญแล้วรู้สึกว่าไอตัวสีส้มเนี่ยจะเป็นตัวแคมเปญแถมกับอะไรสักอย่าง ก่อนขึ้นก่อนจะเปลี่ยนเป็นสภาพสีแดงอ่ะนี่เหมือนกันต่ออัน อันนี้เป็นโซ อะไรวะโซเอ่อหดตัว สภาพโซก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรเยอะ มึงเอาลงไปมึงก็กดเล่นก่อนเลยเนาะอีห่าเนาะให้กูรีวิวก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งรีบเราอะเออ
ไม่ก็แบบไม่รู้ไงว่าปุ่มอะไร
อืม ที่หลังมึงไม่รู้ว่าปุ่มอะไรมึงก็ไม่ต้องไปกดเล่นมั่วอีห่าคือตัวพวกนี้เขาก็จะมีลูกเล่นด้วยนะเป็นลูกเล่นการเอ่อกดให้มันเป็นเป็นตัวรูปคนอะ ซึ่งตัวโซเขาก็จะมีปุ่มอันนี้ เป็นอย่างงี้กดปุ่มมันก็เด้งขึ้นมา นี่เป็นตัวอย่างงี้ นะ กดก็เป็นอย่างเงี้ย อ่า ทุกตัวเป็นเหมือนกันนะคือระบบเหมือนกัน <laughs> กดปุ๊บก็เด้งแปะเออ นี่ก็เหมือนกันอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมา เออก็ตอนใส่ก็ไม่มีอะไรมากก็ตรงเนี้ยคือเขาจะมีรูให้ยัดโซลงไปนะมันจะมีรูปโซอยู่ด้วย แล้วก็ยัดลงไป ข้างหลังตรงนี้มันก็จะมีตัวสไลด์ ตัวร่องก็ยัดเข้าไป กดทีนึงให้เหมือนในหนัง เออแล้วก็ยัดเข้าไปนะฮะ เพลงหนุกหนาดีเหลือเกินนะฮะตอนนี้นะฮะ แล้วก็หมุนหน้ากากไปปิด แปลงร่างเพื่อไปสู้แล้วมึงมีเสียงหัวเราะขนาดเนี้ยปีศาจจะทำลายเมืองหรือทำร้ายมึงก่อนดีฮะถามหน่อยนี่คือสภาพนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ ลองกดปุ่มสีแดงดูเสียงนี้ก็จะเปลี่ยนเวลากดปุ่มมันจะเป็นเสียงที่ต่อสื่อสารใช่ไหมนี่ก็เปลี่ยนเป็นเรียกหุ่นยนต์ อืม อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง มันสามารถเล่นกับโซพวกนี้ได้ด้วยเดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน ก็ดึงออกตรงนี้ดึงออกได้เลยนะคือไอโซเนี่ยมันไม่มีตัวล็อกอะไรดึงออกได้เลย จะเป็นเสียงอย่างนี้ จะลองเล่นอีกรอบนึงดีไหมดีไหมทุกคนอ่ะดีโอเคได้
พูดเองตอบเอง
ใช่กูเก่งปะล่ะ ชึ้ง ก็ใส่เข้าไป หมุนตรงนี้ครับกูบอกไม่อธิบายเดี๋ยวกูอธิบายทำไมวะเออ เสียงน่ารักน่าชังเหลือเกินนะฮะการที่ไปสู้ทีก็มาคอยแหกปากหัวเราะทีหนึ่งสนุกสนานเหลือเกินนะพวกมึงหนีชิบหาย อ่ะไปก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะลองเปลี่ยนเป็นโซอันอื่นดู ต่อไปลองกับโซนี้คือรูปหน้าตามันเหมือนกันใช่ไหม แล้วลองนี้มันจะเสียงเหมือนกันไหม อ่ะเสียงอันนี้เหมือนกัน ลองกดปุ่มแดง อ่ะตัวต่อไป น้องคนนี้ น้องคนนี้ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องก็เลยนะ น่าจะมาเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นน่าจะเป็นโซ เอ่อ รูปร่างนี้น่าเป็นโซหดตัวนะ อ่ะ ลองดู กดตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีปุ่ม กดแยะ อันนี้ไม่ใช่โซแปลงร่างนะ ลองดู เอ่อ เสียงกระจุยกระจายหมดเลยฮะ เพี้ยนหมดเลยฮะ ใส่โซอันนี้ฮะ รู้สึกว่าโซอันนี้มันน่าจะต้องไปใช้กับดาบนะ แต่มันไม่ มัน มันจะไม่ได้ใช้กับตัวข้อมือ คือลูกเล่นอันนี้มันจะไปขึ้นอยู่กับดาบ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ซื้อดาบนะฮะ ไม่มีดาบนะฮะ ดาบริวโซเคนนะ ใครอยากรู้ลูกเล่นเขาเป็นยังไงก็ไปหาได้ริวโซเคน อันนี้ริวโซเชนเจอร์ อืม เราประกอบ เอามันใส่ได้ไหมลองใส่ดู ดูดิ ทำอะไรอ่ะ นะไม่พอใจอะไรกูหรือเปล่า เวลาพอมาเล่นปุ๊บอะ ไอ้ปุ่มเนี้ยทำอะไรไม่ได้เลยนะ กดอะไรก็ไม่ได้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
ซับสไครบ์
ให้ช่องกูโซไดด้วยค่ะ
โอเคจ้ะ ก็อันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บาย
บ๊ายบายค่ะ